ผลจากการถอดกายทิพย์สำเร็จ อันที่จริง กายทิพย์สามารถออกได้จากทุกส่วนของร่างกาย แต่นั่นหมายความว่า กายทิพย์ออกไปเองโดยกายเนื้อไม่รู้ตัว กายทิพย์เองก็ไม่รู้ตัว อันเกิดจากผลปฏิบัติการบำเพ็ญสมาธิโดยทั่วๆไป แต่สำหรับวิชาการถอดกายทิพย์ ผู้ปฏิบัติครบถ้วนตามหลักเกณฑ์ที่วางเอาไว้เป็นระเบียบแบบแผน ผู้ปฏิบัติย่อมสามารถกำหนดได้ว่า ท่านจะให้กายทิพย์ออกจากส่วนไหนของกายเนื้อ ทางออกของกายทิพย์ หลักวิชานี้ ท่านอาจารย์ผู้นำมาเปิดเผยกำหนดไว้สองทางคือ หนึ่ง ออกทางรูจมูก สอง ออกทางกระหม่อม จุดสำคัญที่ห้า ที่เรียกว่าจุดเวทนาดับ ผลลัพธ์ที่ให้กายทิพย์ออกทางรูจมูก ท่านที่ให้กายทิพย์ออกทางรูจมูกนั้น ถือว่าเลือกเส้นทางออกอันตรายมาก เมื่อกายทิพย์ออกไปสู่ภายนอกกายเนื้อแล้ว มีผลดังนี้ หนึ่ง มองไม่เห็นภาพปัจจุบันแม้แต่กายเนื้อของตนเองซึ่งนั่งแข็งทื่อเป็นท่อนไม้อยู่ก็มองไม่เห็นแม้แต่น้อย สอง ไม่มีสติกำหนดการไปการมาได้ สาม ไม่รู้บาปบุญคุณโทษที่ตนเองเคยสร้างไว้ในโลกมนุษย์ได้ คือออกไปตามยถากรรม สี่ เป็นการออกไปจากกายเหนือแบบย้อนแสงสู่อดีตการนับร้อยร้อยปีไปรู้ไปเห็นว่าตนเองเคยเกิดเป็นอะไรอยู่ที่ไหนในชาติก่อนๆนี้เท่านั้น ห้า บางท่านบางคน ออกไปแล้วหลงทิศหลงทางหาทางกลับเข้าสู่ร่างไม่ถูก หานานแค่ไหนก็หลงวนไปเวียนมาเหมือนคนสมองมึนงง อันจะยังผลร้าย คือกายเนื้อที่ชำรุดทรุดโทรมถูกนำไปฌาปนกิจ โดยญาติพี่น้องนึกว่าตายไปแล้ว หก เมื่อเป็นเช่นนั้น ท่านย่อมมีสภาพเดียวกับวิญญาณพเนจร ท่องเที่ยวไปทั่วสารทิศ ไปจุติยังภพไหนภูมิใดก็ไม่ได้ เพราะท่านยังไม่ถึงกำหนดเวลาจะต้องตายตามอายุไข เจ็ด ถ้าไม่หลงทิศหลงทาง กายทิพย์อาจจะพลัดหลงไปท่องเที่ยวอยู่บนสวรรค์ อาจพบทวยเทพที่เคยสัมพันธ์อันดีต่อกันสมัยที่ยังเป็นมนุษย์ ทวยเทพเทวาท่านนั้น อาจชักชวนให้ท่องเที่ยวชมวิมานเมืองฟ้าสักสองสามวัน ถ้าท่านเองใจอ่อนเห็นว่า น่าเพลิดเพลินเจริญใจดี ปรากฏว่าเวลาสองสามวันของสวรรค์อย่างน้อยที่สุดคือ สองร้อยสามร้อย ปีของโลกมนุษย์ ท่านต้องตายอย่างน่าเศร้าใจไปเอง แปด ถ้าพลัดหลงไปท่องเที่ยวถึงยมโลก ดินแดนแห่งการลงโทษลงทัณฑ์คนใจบาปหยาบช้า ยมบาลเห็นเป็นวิญญาณแปลกหน้าจะอย่างไรก็ต้องจับกุมเอาตัวไว้ก่อน ซึ่งไม่ทราบว่าจับกุมเอาไว้นานเพียงใด เมื่อไรจะสอบสวนจนรู้กระจ่างแจ้ง กายเนื้อของท่านก็จบเห่ เหี่ยวแห้งไปเองเพราะขาดอาหารหล่อเลี้ยง ที่กล่าวไปทั้งหมดนั้น หมายถึงท่านที่ถอดกายทิพย์ออกทางรูจมูกในระยะแรกๆยังขาดความชำนาญเหมือนคนเพิ่งพลัดหลงไปอยู่ต่างประเทศไม่รู้จักถนนหนทางไม่รู้จักภาษาพูดไม่รู้จักใครในประเทศนั้น ความว้าวุ่น มีเป็นอันมาก ยิ่งกายทิพย์พลัดหลงไปไม่ใช่โลกมนุษย์ลองคิดดูเองว่าจะละล้าละลังเพียงใด แต่ถ้ากายทิพย์ออกทางรูจมูก และคืนสู่ร่างได้อย่างปลอดภัย จากนั้นออกไปใหม่เที่ยวไปเที่ยวกลับโดยราบรื่นหลายหน ท่านก็อาจมีสติกำหนดทิศทางต่างๆให้ตนเองได้ สามารถพากายทิพย์ไปไหนๆโดยปลอดภัยไม่มีอันตราย สิ่งที่ควรทราบเกี่ยวกับกายทิพย์กับกายเนื้อ การถอดกายทิพย์ของท่านไม่ได้หมายความว่าท่านในสภาพกายทิพย์จะขาดสัมพันธ์โดยสิ้นเชิงกับกายเนื้อของตนเองซึ่งนั่งรออยู่ที่บ้าน หรือที่ไหนก็ได้ที่ท่านเชื่อว่าปลอดภัยสำหรับกายเนื้อ เนื่องจากระหว่างกายเนื้อกับกายทิพย์จะมีสายใยเล็กๆเบาบางเหมือนใยบัว เชื่อมโยงให้กายทิพย์กับกายเนื้อยังผูกพันกันอยู่ สายใยบางเบาเส้นเล็กมองไม่เห็นด้วยตาเปล่าเส้นนี้เป็นสายใยมหัศจรรย์ที่สุดในโลกก็ว่าได้ เพราะมีความเหนียวแน่นอย่างยิ่งยวด อาวุธชนิดใดก็ตัดไม่ขาด และยืดยาวออกได้เป็นล้านกิโลเมตรอาจมากกว่านั้นหลายเท่าก็ได้ กายทิพย์เดินทางท่องเที่ยวไปแห่งหนตำบลใด สายใยมหัศจรรย์นี้จะยาวตามและยาวออกไปตลอดเวลาแต่มีเช่นกัน ยามที่ท่านไปไกลมากหรือนานมากเกินพอดี ท่านจะรู้สึกได้เองว่าสายใยมหัศจรรย์กำลังจะขาดผึง ขาดผึงแปลว่าตายอย่างเดียวไม่มีอย่างอื่น คนทั่วไปเสียชีวิตด้วยเหตุนานาประการก็เพราะสายใยมหัศจรรย์นี้ขาดนั่นเอง ทางที่ดีเมื่อท่านรู้สึกว่าสายใยมหัศจรรย์กำลังจะขาดอยู่รอมร่อ ให้รีบสูดลมหายใจเข้าลึกๆนึกกำหนดจิตว่าเราจะกลับร่างเดิมคือกายเนื้อของเรา กายทิพย์แม้จะอยู่ไกลสุดล่าฟ้าเขียววูบเดียวก็กลับคืนสู่กายเนื้อได้ในฉับพลันทันด่วน หรือบางครั้งกายทิพย์ออกทางรูจมูกเดินทางท่องเที่ยวจนหลงทิศหลงทางกลับเข้าร่างไม่ถูกเช่นไปยมโลกไปในป่าดงพงไพรแดนลี้ลับ ท่านจะได้พบมนุษย์ที่มีรูปร่างลักษณะเหมือนตัวท่านทุกประการ มนุษย์ผู้นั้นจะกอดรัดรักใคร่สนิทสนม กายทิพย์ก็จะกลับเข้าสู่ร่างเดิมได้ในตอนนี้ แปลว่าธรรมชาติอันลึกลับไม่มีคำอธิบายได้ช่วยเหลือกายทิพย์ซึ่งยังไม่ถึงคราวตายให้สามารถกลับคืนสู่ร่างรอดพ้นอันตรายใหญ่หลวงได้อย่างหวุดหวิด สิ่งที่ต้องทราบอีกข้อหนึ่งในวิชาถอดกายทิพย์ เคล็ดลับสุดยอดของการถอดกายทิพย์อยู่ที่สูดลมเข้าปล่อยลมออก ระยะที่ฝึกถอดกายทิพย์เคล็ดลับสำคัญคือการระบายลมออก แต่หลังจากฝึกบรรลุความสำเร็จท่านถอดกายทิพย์ได้แล้ว ยามใดที่ท่านในสภาพกายทิพย์จะคืนสู่กายเนื้อต้องจดจำให้ฝังใจทีเดียวว่า ให้สูดลมหายใจเข้า กายทิพย์จะเป็นผู้สูดไม่ว่าท่านจะถอดกายทิพย์ออกทางรูจมูกหรือออกทางกระหม่อมก็ตาม ท่านนึกกำหนดจิตว่าเราจะกลับเข้าร่างเดิมแล้วสูดลมหายใจเข้าท่านก็สามารถกลับคืนสู่ร่างของท่านซึ่งเป็นกายเนื้อได้ตามความประสงค์ หรือจำง่ายๆตามกฎเกณฑ์ธรรมชาติ หายใจออกเท่ากับออกจากร่าง หายใจเข้าเท่ากับกลับเข้าร่างจำเท่านี้รับรองว่าไม่สับสนแน่นอน ผลลัพธ์ที่ให้กายทิพย์ออกทางกระหม่อมหรือจุดเวทนาดับ ตามหลักวิชาถอดกายทิพย์ที่ถูกต้องสมบูรณ์แบบ ถือว่าการถอดกายทิพย์ออกทางจุดสำคัญคู่ที่ห้า ทางกระหม่อมหรือจุดเวทนาดับ มีแต่ผลดีสู่ท่านอาทิเช่นท่านจะสามารถนำกายทิพย์ไปรู้เห็นสภาพเป็นจริงต่างๆในปัจจุบัน ตาเนื้อของกายเนื้อเห็นอย่างไร ตาทิพย์ของกายทิพย์ก็เห็นเช่นเดียวกันไม่ผิดเพี้ยน สอง ท่านสามารถมองจากตาของกายทิพย์ เห็นกายเนื้อนั่งขัดสมาธิอยู่ที่เดิมได้ชัดเจน ทำให้แน่ใจว่า ร่างกายมนุษย์ แท้ที่จริงเมื่อกายทิพย์หรือวิญญาณออกจากร่างเมื่อใด ร่างกายที่เป็นเนื้อหนังมังสา ก็เหลือคุณค่าเพียงท่อนไม้ท่อนหนึ่งเท่านั้น สาม กายทิพย์ที่ถอดถูกต้องตามเจตนารมณ์ของหลักวิชา จะเป็นกายทิพย์ที่มีสติรู้สึกตัวทั่วพร้อมทั้งร่างตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้า สามารถท่องเที่ยวไปได้ทุกหนทุกแห่งตามต้องการ สามารถกลับคืนสู่ร่างโดยง่าย ข้อควรจำของผู้สามารถถอดกายทิพย์สำเร็จ ผู้ที่เพิ่งถอดกายทิพย์สำเร็จใหม่ๆก็เหมือนเด็กใหม่ในชั้นเรียนควรทราบถึงสิ่งที่ควรระวังดังต่อไปนี้ หนึ่ง การถอดกายทิพย์หนแรก ควรกำหนดจิตว่าเราจะออกนอกกายเนื้อไม่เกิน สี่ถึงห้า นาที ซึ่งเวลาเท่านี้เพียงพอสำหรับโลกทิพย์อันแปลกใหม่ ท่านควรเดินรอบบริเวณบ้านตนเองก่อนหรือแวะไปบ้านคนรู้จักมักคุ้นซึ่งอยู่ไม่ไกลจากบ้านของท่านเท่าไหร่ สอง ระยะแรกเริ่มนี้ ไม่ควรทักทายมนุษย์ที่มีกายเนื้อเพราะไม่มีผู้ใดแลเห็นท่าน สาม ระยะแรกนี้ ถ้าหากเจอผู้ที่อยู่ในโลกทิพย์มาช้านาน เช่นเจ้าที่เจ้าทางเทวดาสามารถพูดคุยซักถามสิ่งที่อยากรู้ได้ ซักถามอะไรที่เขารู้เขาก็บอกโดยไม่ปิดบัง เขาจะถามท่านว่ามาจากไหน เมื่อท่านบอกตามความจริงว่าถอดกายทิพย์มาเขาจะแปลกใจเช่นกันเพราะเท่าที่พวกเขาคุ้นเคย คือคนตายแล้วเท่านั้นจึงย้ายจากโลกมนุษย์มาอยู่ในโลกทิพย์ สี่ ปกติการเดินของกายทิพย์ก็เดินเหมือนคนธรรมดาแต่ฝ่าเท้าไม่ติดดิน ฝ่าเท้าประมาณว่าลอยไปเหนือยอดหญ้า ผู้รู้แนะนำว่าการออกไปเที่ยวในระยะแรกๆควรไปในภพภูมิเดียวกับมนุษย์เสียก่อนหมายความว่าภพภูมิมนุษย์ก็มีโลกทิพย์ เป็นโลกซ้อนโลกอีกทีหนึ่ง โลกทิพย์นี้ได้ยินเราพูด ได้เห็นเราเคลื่อนไหว แต่เราที่ถอดกายทิพย์ไม่ได้จะไม่เห็นพวกเขา การที่ผู้รู้ผู้ที่เคยถอดกายทิพย์จนชำนาญแล้ว แนะนำเช่นนี้ เพราะไปในภพนั้นแล้วคุยกันรู้เรื่องดี เมื่อพบกันอาศัยว่าภพของเขาก็คล้ายกับภพของโลกมนุษย์ ทำให้ไม่ตื่นเต้นหรือตกใจกับสิ่งแปลกใหม่มากมายเกินไป อาทิชาวลับแล ชาว bangkok ที่เราเราท่านท่านเคยได้ยินเสมอว่ามีอยู่ที่โน่นที่นี่ ห้า ระยะแรกๆควรถอดกายทิพย์ตอนกลางคืน เพราะยามกลางวันกายทิพย์จำต้องสู้กับพลังความร้อนของแสงอาทิตย์ ทำให้เคลื่อนไหวลำบากคล้ายคนเจ็บป่วย ยามกลับคืนเข้าสู่ร่างจะมีอาการอ่อนเพลียขนาดลุกแทบไม่ขึ้น ท่านจะไม่พบใครเลยในโลกวิญญาณตอนกลางวัน ที่อยู่ภพเดียวกับเรา จะไปภพอื่นก็ไม่ได้ หก ควรถอดกายทิพย์เฉพาะตอนกลางคืน เพราะทำให้กายทิพย์สดชื่นมีพลัง การเคลื่อนไหวแคล่วคล่อง การคืนสู่ร่างว่องไวทันใจ อาการหลังจากผนึกร่างกับร่างเดิมก็สบายดีเป็นปกติ ภูตผีปีศาจไม่หลอกคนตอนกลางวัน ชอบปรากฏตัวตอนกลางคืนก็สาเหตุเดียวกันนี้ เจ็ด การถอดกายทิพย์ทุกครั้ง ควรมีกำหนดเวลาแน่นอนเช่น เราจะคืนสู่ร่างในเวลาหนึ่งชั่วโมงเพื่อให้จิตของกายทิพย์ จำได้หมายรู้ จิตจะได้รู้สึกห่วงใยกายเนื้อเมื่อถึงเวลาที่เราตั้งจิตเอาไว้ จิตนั่นเองจะเตือนท่านอย่างลึกลับเช่นเดียวกับนาฬิกาปลุก ท่านจะได้ไม่หลงเพลิดเพลินในการท่องเที่ยวจนลืมเวลาเพราะต้องระลึกเสมอว่าการลืมเวลาท่านอาจจะเสียชีวิตก่อนอายุไข แปด ทางท่องเที่ยวของกายทิพย์ในจักรวาลนี้ มีอยู่ด้วยกันสามทางคือ ก ทางสายกลาง ทางสายกลางอยู่ภพภูมิเดียวกับเรา แต่เป็นอีกมิติหนึ่งที่เรียกว่าภพซ้อนภพโลกซ้อนโลก ท่านสามารถไปได้ทุกหนทุกแห่งเท่าที่อยากไป ไปต่างประเทศทั่วโลก ไปป่าเขาลี้ลับ ไปขั้วโลกเหนือไปทะเลทราย ขอ ทางเบื้องบน หมายถึงสวรรค์ชั้นต่างๆที่มีอยู่ด้วยกันทั้งหมดหกชั้น เหนือขึ้นไปจากภพภูมิของเรา เทวบุตรเทวธิดาบนสวรรค์คือผู้มีบุญบารมีสูง จึงเสวยสุขบนทิพย์วิมานมีอาหารทิพย์ มีความสนุกสนาน โดยเฉพาะเทวธิดาแต่ละนางทรงโฉมสครานหยาดฟ้ามาดินทุกนางยามแย้มยิ้มพริ้มพรายมนุษย์ที่ถอดกายทิพย์ไปเที่ยวเมืองสวรรค์อาจหลงไหลไม่ยอมกลับคืนสู่ร่างตรงนี้เองที่ท่านผู้รู้ได้กำหนดจิตเป็นสัญญาณเตือนตนเองหรือเตือนกายทิพย์เอาไว้ หาไม่แล้วกว่าจะรู้สึกตัวอีกทีว่าเทวธิดาอยู่สูงเกินเอื้อม กายเนื้อของท่านอาจถูกเผาเป็นผงธุลีไปเรียบร้อย ท่านจะกลายเป็นวิญญาณพเนจรเสียเปล่าๆ คอ ทางเบื้องต่ำ คือยมโลก ที่เราท่านรู้จักกันดีในนามของนรก สภาพของนรกหน้าอกสั่นขวัญกระเจิงที่สุด ผู้รู้ไม่แนะนำให้ไป เพราะไปแล้วกายทิพย์จะทนต่อความร้อนไม่ไหว ต้องล่าถอยกลับมาเองในที่สุด ทางทั้งสามทาง ท่านที่ถอดกายทิพย์สำเร็จสามารถกำหนดจิตอธิษฐานไปได้ตามความปรารถนาอย่าเพิ่งเชื่อว่ามีจริงหรือเปล่าจนกว่าท่านจะถอดกายทิพย์สำเร็จและไปได้จริง เก้า มีข้อควรทราบล่วงหน้าสำหรับท่านที่ถอดกายทิพย์สำเร็จคือ ก การเคลื่อนไหวของกายทิพย์ ท่านที่ต้องการให้กายทิพย์เคลื่อนไหวได้คล่องแคล่ว จำต้องทำดังต่อไปนี้ กายทิพย์เมื่อออกจากกายเนื้อต้องนั่งสมาธิในโลกทิพย์อีกครั้ง ทำจิตของกายทิพย์ให้ตั้งมั่นเป็นหนึ่ง กำหนดลมหายใจออกเช่นเดียวกับที่ทำมาตอนฝึกถอดกายทิพย์ออกจากกายเนื้อ จิตของกายทิพย์สั่งให้ลมออกจากกายทิพย์ได้มากเท่าไหร่ ท่านก็เคลื่อนไหวได้รวดเร็วยิ่งขึ้นเท่านั้น ขอ การท่องเที่ยวในสวรรค์แต่ละชั้น ขึ้นไปชั้นที่หนึ่ง ท่านดูจนเพลิดเพลินดีแล้ว เมื่อจะขึ้นไปเที่ยวต่อบนสวรรค์ชั้นที่สอง กายทิพย์ควรนั่งสมาธิ ทำจิตเป็นกลางๆดังได้อธิบายตอนต้นๆของการฝึกถอดกายทิพย์ จากนั้นจึงอธิษฐานจิตไปชั้นสูงขึ้นกว่าชั้นเดิมทำเช่นนี้ทุกชั้นเรื่อยไป เพื่อให้ถูกแบบแผนประเพณีการท่องสวรรค์ที่ถูกต้อง ขอ การนำกายทิพย์คืนสู่ร่างเดิม ดังกล่าวไปแล้วว่าก่อนท่องเที่ยวเรากำหนดจิตไว้แล้วว่าไปนานกี่มากน้อย ครั้นครบกำหนดเวลานั้น ท่านจะนึกถึงร่างท่านขึ้นมาเองทันที ฉะนั้น เมื่อจะคืนสู่ร่าง ท่านจงสูดลมหายใจเข้าลึกๆและนึกขึ้นว่าเราจะกลับละ เท่านี้กายทิพย์ก็จะคืนสู่ร่างในพริบตาเดียว คุณพิเศษของกายทิพย์ ไม่ว่าท่านที่ถอดกายทิพย์สำเร็จจะท่องเที่ยวไปไกลแสนไกลเพียงใด แต่ท่านนึกถึงร่างเดิม ท่านจะเห็นร่างเดิมของท่านได้เสมอทุกเมื่อ ใครคิดร้ายต่อกายเนื้อท่านก็เห็นและสามารถกลับมาปกป้องกายเนื้อได้ก่อนที่จะสายเกินไป ในกรณีที่ท่านไปไกลเกินควร เพลิดเพลินจนลืมกลับ สายใยมหัศจรรย์ที่เชื่อมโยงระหว่างกายเนื้อกับกายทิพย์อาจขาดได้จะมีสัญญาณลึกลับบอกท่านเองว่าอันตรายถึงสูญสิ้นชีวิตจะอุบัติขึ้น วิธีแก้ไขคือ ท่านต้องรีบสูดลมหายใจเข้าลึกๆโดยด่วนและคิดในฉับพลันนั้นว่ากลับสั้นๆเพื่อให้ทันการกายทิพย์ของท่าน ก็จะกลับคืนสู่ร่างได้โดยปลอดภัย สิ่งที่ผู้ถอดกายทิพย์สำเร็จไม่ควรทำ ผู้ถอดกายทิพย์สำเร็จ ได้ไปท่องเที่ยวภพภูมิต่างๆเท่าที่มีในจักรวาล จะเกิดแรงจูงใจอย่างลึกลับให้ทำบ่อยๆเท่าที่จะหาเวลาว่างได้ ข้อดีคือท่านจะเข้าร่างถอดร่าง ได้ฉับไวขึ้นเรื่อยๆเพราะความชำนิชำนาญ ข้อเสียคือ ท่านอาจารย์ผู้เขียนหลักสูตรห้ามไว้คือ ห้ามไม่ให้ทำกายทิพย์ที่เป็นกายละเอียดมองไม่เห็นด้วยตาเปล่ากลายเป็นกายหยาบขึ้นมาเหมือนกายเนื้อทำแล้วมนุษย์สามารถเห็นท่านได้ แต่ไม่ค่อยชัดเจนนัก แต่เขาก็จำท่านได้ว่าเป็นใคร ความชำนาญอันนำพาให้ท่านนึกสนุกที่จะหยอกเย้าคนรู้จักกันอย่างนั้น เขานึกว่าถูกผีหลอก อาจหวาดหวั่นขวัญผวาจนถึงกับหัวใจวายตายได้ทันที หรือถึงไม่ตายแต่อย่างน้อยก็ต้องตกใจ หลงคิดไปว่าท่านตายแล้วเป็นวิญญาณมาหาเขา เขาจะพลอยเศร้าโศกเสียใจเพราะท่านเองในสภาพกายทิพย์ ก็ไม่อาจส่งเสียงอธิบายให้เขาทราบความจริงได้ ยังมีข้อไม่ดีอีกมากมายสำหรับการทำกายทิพย์ให้ปรากฏเป็นกายหยาบ ท่านอาจารย์ผู้เขียนหลักสูตรวิชาถอดกายทิพย์จึงห้ามปรามและขอร้องผู้ที่ร่ำเรียนวิชาของท่านอย่าได้คิดทำเป็นอันขาด ลักษณะที่แท้จริงของกายทิพย์ ผู้ที่เรียนจบหลักสูตรการถอดกายทิพย์จนกระทั่งถอดกายทิพย์ได้ตามความประสงค์ ท่านจะสามารถมองเห็นกายทิพย์ของตนเองว่ามีรูปร่างทุกอย่างเหมือนกายเนื้อยังมีความรู้สึกนึกคิดสามารถกำหนดจิตให้เกิดคุณสมบัติพิเศษ คือไปท่องเที่ยวยังสถานที่แปลกใหม่ได้ตามต้องการ แต่ความมหัศจรรย์อีกอย่างหนึ่งที่ท่านผู้ถอดกายทิพย์สำเร็จควรทราบคือ กายทิพย์จะมีลักษณะต่างจากกายเนื้อ หมายความว่าไม่เหมือนกายเนื้อที่นั่งอยู่ที่เดิมนั้น กายเนื้อที่เหลียวไปมองเห็นสภาพเดิมเป็นเช่นใด สายตากายทิพย์ก็เห็นเป็นเช่นเดิม แต่สภาพร่างกายของกายทิพย์นี่ต่างหากที่แปลกออกไป บางท่านถอดกายทิพย์แล้วมีสภาพเป็นเทวดาหน้าตาหล่อเหลาแต่งองค์ทรงเครื่องงดงาม บางท่านเป็นสาวสวยทั้งที่ตัวจริงวัยชราแก่ง่อม บางท่านเป็นพระภิกษุสงฆ์ ทั้งที่ปกติท่านเป็นฆราวาส บางท่านเป็นโยคีฤาษีดาบส ทั้งทั้งที่ท่านเป็นข้าราชการในชีวิตจริง เรื่องแปลกๆนี้ ท่านอาจารย์ผู้ลิขิตตำราถอดกายทิพย์ได้อธิบายว่า จิตวิญญาณที่มาก่อรูปใหม่ในกายเนื้อที่เป็นชีวิตปัจจุบัน เมื่ออดีตชาติอาจเคยเกิดมาเป็นรูปอย่างนั้นเป็นรูปที่จิตมากับจิตเดิม สุดแท้แต่บุญกรรมได้เคยปรุงแต่งร่างกายไว้เช่นใดซึ่งอธิบายละเอียดจะยาวมากถึงมากที่สุด บางทีกายทิพย์อาจเป็นยักษ์เป็นอสุรกาย เป็นอะไรก็ได้ที่ท่านไม่นึกไม่ฝันว่าจะเป็นท่าน ถือเป็นความลี้ลับอย่างหนึ่งของกายทิพย์ที่ซ้อนอยู่กับกายเนื้อ กายทิพย์เป็นกายละเอียดที่มนุษย์ด้วยกันมองไม่เห็นเท่านั้น ไม่ใช่เป็นแก้วใสอย่างที่ผู้ไม่รู้คิดเดาเอาเอง เพราะกายเป็นแก้วใส มีอย่างเดียวในจักรวาลคือ กายของพระอรหันต์ ผู้สิ้นอาสวะกิเลสแล้ว คนธรรมดาที่เห็นกายทิพย์ของท่านผู้ถอดกายทิพย์ได้ก็คือผู้ที่มีกายละเอียดด้วยกัน ได้แก่ผู้ถอดกายทิพย์ได้เช่นเดียวกับท่าน และผู้ที่อยู่ในภพอื่นภูมิอื่นที่เรียกรวบยอดว่าโลกทิพย์ ก็สามารถเห็นกายทิพย์ของท่านได้เช่น ภูตผีปีศาจเทวดาเป็นต้น วิชาถอดกายทิพย์มาถึงสุดท้ายของหลักสูตรแล้ว ขอท่านที่มีวิริยะ มีความอุตสาหะพยายาม และไม่ประหวั่นต่อความตาย จงร่ำเรียนวิชานี้ จวบกระทั่ง บรรลุถึงขั้นถอดกายทิพย์ได้โดยทั่วกันเทอญ